ปล่อยวาง มันง่ายขนาดนั้นจริงหรือ หลายคนเคยได้ยินคำสอนนี้ ปล่อยวาง ปล่อยวาง แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงยากเย็นแสนเข็ญ พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่า มีโยมคนหนึ่งเข้ามาปรึกษา ท่านเครียดมากเรื่องธุรกิจที่กำลังจะเจ๊ง ท่านอาจารย์ก็บอกไปตามหลัก โยมก็ปล่อยวางสิ ปรากฏว่าโยมคนนั้นสวนกลับมาทันทีว่า ถ้ามันปล่อยวางได้ง่ายๆ ผมจะมาหาอาจารย์ทำไม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างคำสอนกับความเป็นจริง หลายครั้งเราได้ยินคำว่า สติ ปัญญา ความว่าง แต่เราเข้าใจมันจริงๆ แค่ไหน หรือมันกลายเป็นแค่คำพูดสวยหรูที่ฟังดูดี แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าธรรมะคือยา แล้วทำไมหลายคนกินยาขนาดนี้แล้ว อาการไม่ดีขึ้น หรือจริงๆ แล้วเราแค่กลืนเปลือกของยาเข้าไป แล้วแก่นที่แท้จริงของธรรมะมันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่